โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่อีกแล้วเด้อพบพ่อน้องแหล่มื้อนี้อยู่ทางเตาถ่านพี่น้อง มาหาแม่ตู้ไปดินใหม่มื้อนี้ค่ะพี่น้องสวยๆหน่อยหนึงแดดออกแล้วตอนนี้ค่ะพี่น้อง มาก็เห็นแม่ตู้เพิ่นกำลังกองถ่านอยู่ อืม กำลังเรียนใหม่
จ้ามาดีนะ
อ่าสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดย
สบายดี
กำลังกองพื้นเนาะ
จง
เม็ดปิ่นมาทางนี้เลยเนาะแม่เฒ่า สิบควันมาทางนี้ติเนาะควันไปทางพุ่นมาจาก
เดี๋ยวนี้มันคัน คันลงคุก
ควันลงหลุมพุ่นบ่จักเพราะว่ามันเป็นทางอันนั้นเด้ทางโน้น
มันคันลงคุก
อืม รับแล้วเนาะผู้น้อยนะ
อ๋อให้จ้ะ
เออเด้
มันมันมีสบาย
ไป เป็นหวัดบ่สบายบ่
มือมือแล้วกินทองใช่หรือเปล่า
ยังน้อยอยู่เนาะ
ยาที่วัดพึ่งเขา กุ้ง
ยาสมมุติว่าซื้อยากับ ยาเด็กน้อยพุ่นแหล้วตัวมันเป็นน้ำหั่นเด้
เออยาดิ้งน้อยยาน้ำ
คันว่ายาเม็ดก็กินบ่ได้แล้วยังน้อยอยู่
ยาไม่เป็นที่กินนะ ยาน้ำ
ยังสิต่อลงไปอีกบ่ก้นมันนี่แม่เฒ่า
โตเนี่ย
อืม
โตไปที่ท่านสองอัน
ต่อไปอีก พอดีเนาะ พื้นจักโหลดนี่นะหรือว่าล้อหนึ่งวะ
รถเดียวนึง
เออ
รถอะไร รถง่ายเลย
โหลดหนึ่ง
รถอันนี้ก็ดิฉัน ชื่อชื่อฮัน ชื่อนี้บอก จ้าล่ะ
ลงมาเผาถ่าน <laughs> ครั้งแรกเนาะก็ยังบ่เป็น <laughs> แม่เฒ่าและสอนเนาะแม่เฒ่าพาเฮ็ดตอนนี้
เออ อ้าว
เรียนไม้น้อยใส่ก่อนเอาไม้ใหญ่ใส่น้ำหลัง
ตามันก็วิธี วันนั้นเอาไม้ชื่อมันเครื่องคลางเลยบัด วิธีตามันมีเจ็บ นี่
อากาศร้อนนี่
เจ็บเจ็บร้อน
แดดร้อน
เอาชื่อมัน มันเจ็บ
กินข้าวเช้าแล้วบ่แม่เฒ่าหรือยัง อืม กินเลย
คือมาจะเฮิรนพุ่นเหรอ
มาแต่เฮือนพุ่นแหละ พอดีมาแต่เฮือนแล้วก็มาหาเจ้าเลย พื้นรถหนึ่ง กองแล้วแล้วก็หาเติมก็ได้
มันยังที่เอามาอีกอยู่หัน
อืม
กูไปอยู่เอาเฮือนเจ๊คนเขา
ใหม่ปนกันเนาะ
มาฮอดนี้ก็ยาแล้วเจ้าอีสองอัน
พอดีบนปากจูด กองพื้นมันนี่พี่น้อง
มาเลย
กองพื้นซอย
อันนี้ก็ฉันได้เลยได้เลย มันจะไม่
แต่ไม่ใหญ่แล้วเอาขึ้นบ่ได้
โอ้มันยังยังได้เออมันทอง
อืม
งานมันยังยัง ไปซื้อที่เลยป่ะ
ใส่บนนี้เด้ ได้บ่ อืม พอดีแล้วเหรอวะ
ดีป่ะ
อืม
ฮะ เงี้ยชู
ฮะ
เงี้ยเราชู
สูงโพดบ่
เอามาใหญ่นี่มันชู อ้าว มาม่าคนมาเม็ดนั่นนะมันนั้น
คนมาใส่เบิดเลย <laughs> มากองเลียนเลียนใส่เนาะ
คนมาเม็ด อืม
กองพื้น
อืม
ใส่นี่ตัวนี้ก็ พอดีแหละ
เอามาอีกกระเทาะหัน เยอะมันนั่นละตื่นเอาให้หรอ
อย่าหยอกเด้ออันเด้อ ยกคือว่าอันก้อยอู่อยู่จะหน่อยตื่นนำบ่ได้กล้องฐานได้นี่ ไม่น้อยไม่ใหญ่ปนกันเนาะรถหนึ่ง
นี่คือวิจารแต่จะเอามาเล็กเลย
แดดฮ้อนเลย
จุดทั้งพี่ มันไฟบ่มาชวนบ่
<laughs> บ่ใหม่ดอกติ
จุดจุดทั้งพี่ไฟบ่มาชวนบ่
ไม่ก็ไม่กว่าน้ำนก
เอาปากเอาไปทางพุ่นใครเนาะ
ไม่ก็ไม่กว่า น้ำนองชะมันเป็นไม่ได้
ไม่เท่านั้นเลย
<laughs> บ่ใหม่ดอกติแบบจูดเฮาก็ เผาน้ำเด้แล้วก็
น้ำชะ นี่มันฉันจุด
มันมันอันนั้นข้างแล้วก็ยัดขี้ถ่านเข้าไปในแล้วก็ถม
นี่มันฉันจุดหัน อันนี้ก็ตัดมันยาวนะตัดถึง
อันนี้นะ
เออเนาะเริ่มมายังก็ตัด
มีเลื่อยมาซะเอาเอาเลื่อยมาตัด
ก็ไม่ยังไงเลย
พื้น เกียมแล้วเนาะเกียมไปดินใหม่แล้วเอา <laughs> ย่อพื้นแล้วก่อน
เอาตัวนี้เอาอันนี้ได้
มันยาวเนาะฮะ
แล้ว
เอาตัวใหญ่เหรอ
นี่ไม่ไม่ปืนละนี่ก็ยาวคุณเอาไม่ปืนเลย อันนี้ก็พวก ไม่ปืนละนะ ไม่ปืนนะเอามาเลย
ตัวนี้บ่ มันยาวโพดตัด
ยาวป้าเขาอยู่พกบาท
ตัด
เอาหยอเอามือกี่พกหันมันก็รู้หันเอาไปช่วยให้มัน
มันนี่บ่
เออ อันนั้นอันนั้นก็ตัดมันโคตรนั้น
นี่บ่
เออยิ่งออกนะมาช่วย
มันสื่อมันสื่อใส่เลยตัวนี้
มาช่วยตอนถึง
ตัวนี้ก็ใส่ได้นอนไหมคะ มันบ่ได้โคตร
ที่เชิงคง โอ้ยคือห้องเลย ได้เลย
ได้พอดี
ห้าบาทนี่ อันไหนเป็นแค่มันนี่ มันไปเยอะ
ไปแล้วช่วยเลยติ
ไปเลยนะ เออได้เยอะอยู่บนทองคือเอามาให้ อยู่ไม่ได้ อันนี้ปะไอ้นี่นะเรียนที่มอง
อ่ะ
เอ๊ะก็ได้เอามาให้หมดเลยนะ
นี่ตัวนี้ก็
ง่ายเลย
ซื้ออยู่ ดูตัดก่อนบ่
เออ
ตัดก่อนค่ะว่ามันยาว
ตัวสิได้เอาจะเอามาเจอลง มันจะใช่อยู่บ่ เอาลูก
ได้ค่ะว่าไม่เท่า
ได้จะได้อยู่อ่ะ บางค่างามเอาลง งามมีตัด กูจะรีบเม็ดกันนะ ง่ายที่จะไปรีบ
เอาไม้น้อยมาใส่ก็ได้ทั้งกล่องมัน นี่ได้เลย เอาไม้น้อยมาใส่วัน
น้อยกับฉันได้ฉีอันนี้ก็ฉีครึ่งอันนี้ก็ฉีนี่ก็ฉี
บัดบัดสีนเห็นไหมเนาะ
เออ ไปไปชื่อไปชื่อลุงโชเอามาเอาหุ้นแม่ให้
ฮะ
ไปชื่อลุงโชเอาหุ้นแม่ย่างนั่นไปได้ ถ้าเอาไงเดี๋ยวเอามาง่าย
ขึ้นไหนแล้วแน่ เอา เรามา โอ้ยไม่เท่า ตัดก่อนนะว่าตัวนี้
โอ้ยเอาเอาไปได้คุณ เธอ อยู่ในนั้นไง อันแกไม่นอนเออ
ไปทางข้างล่างเครื่องเลย
ใช้กลางคืนคุณ ใช้กลางคืน เอาละ เผาได้ป้าจะก็ได้นั่นไหน มันเป็นงาม
เอาไปเลยไม่เอา
มือห่าง เฮ้ย ให้ดูไอ เอาชื่อเออเอออันนี้พอดี อืมแล้วมันเจ๊คือนะ
จำแล้วก็
นะ
ขึ้นอีก
พอได้ พอละ
สูงไป
ลูกยามัน
แต่บนนี้เนาะ
เออใช่ เอาอันนี้เลย
อืม ตัวนี้
ชื่อชื่อ
แต่บนน่ะเทิงนี่บ่
เออคือเอามา
บ่ใส่
โอ้ยจะให้จะให้คือจะบอกเป็นของกูได้ละมัน
โอ้
เดี๋ยวมันฆ่าเป่าน้ำมันมีแก้ เป่ามันได้ตัดเป่า
ซอย ซอยช่องทางซอย เอามาเขาเอามา เขาเอามาอีกแบบนึงเขาเรียก ไปก็คือเขาเลิก
นั่นมาที่ครู พอได้พักนี่เลย ที่มันนั้นยังอ้อยชื่อ ตัดอันนั้นสิก่อนเอาไปกองให้คือนี่พ่อ มันมาทำงานเม็ดนึงเอาที แล้วก็กินเม็ดโล ไปเช่าค้าเพียงยาไม่ที
ก็ตอก
เช่า
ตอกลักมาใช่ น้อยไม่น้อย
บรอดมากสิก่อน
เรียนมันจะตอกลัก
นี่ก็เลยที่นี่ให้มันคาดไปใช้แค่นี้ อืม ขึ้นรักก็ได้เป็นนี่คือรักใหม่ที่หน้าได้สิ คือจะเจ้าคือ บรอดอามาในที ทีน้อยนะ
โดยเปิดภาพมาบัดนี้กามาฮอดดินใหม่แล้วพี่น้องบัดนี้ ในตู้เพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ฮดผักคือเก่าเลยพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ทันได้ฮด อืมน้ำหมอกตกใส่เลย ใส่พุ่นตลอด
เดี๋ยวพอมาหดผักไปแท้คือผัก
อืม
มาหน้ามาหด
อืมสบายดีไปนะ
ได้
โดยมื้อนี้มานะแม่เฒ่า ใส่พุ่นนี่บ่แม่เฒ่า
ได้ดี อืมค่ะ
อยู่พุ่นกับเผาถ่านแล้วเนาะ อืม แม่ตู้เพิ่นกับเมื่อกี้นี่ก็กองพื้นซอยร้านเนาะพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางบ้านลงมาเฮ็ดถ่านเนาะแม่เฒ่า เราก็หากนมายัง เฮ็ดบ่เป็นนั่นแหละแม่เฒ่าก็เลย กองซอย เขาว่าตัวนี้ใส่พุ่นนี่ ใส่พุ่น นานใหญ่เด้บ่ได้ใส่บ่แม่เฒ่า
ไม่ใช่ที่ไหนนะ
อืมมีแต่นานนี่เนาะมัน
ไม่
เบิดพุ่นก็เลยตื่มใส่
ไม่ใช่จะถึง
บ่ได้ใส่แต่โดนเลยมาใส่เนาะ
ไม่หาใช่
ใส่แล้วก็งามผักกะ ผักซี เป็นดอก
แต่เป็นแค่ แต่เป็นนี่ไอ้เกงชื่อแล้วคือชื่อเพชรจ้า
ถ้าบัดมีพอแล้วจังเก็บไปแกง <laughs> ใบมันใหญ่เนาะนี่ บัวนี่
ใหญ่แล้วบูมันใหญ่ปูมันใหญ่นะ พักที่นี่ก็มันอยู่ อันนี้หาที่ใช่มันไม่ใช่แล้ว มันจะ
ผักหอมปอมก็บ่สู้ได้เก็บ
เด้อ มันกองก็เก็บเอาชื่อแก่ ชื่อแก่เจิมแห้ง
คันโฮดก็หิวมาแต่พุ่นแล้ววันนี้
ที่มาจากที่ แต่ที่ไหน
เพราะว่า ง่ายกระทังเขามาในนี่เนาะเทมือวานนี่
มาทางนี้
แห้งอยู่ แต่ว่ายังบ่นั่นคักปานใดพี่น้อง เพราะอันนี้มันบังแดดเลย ปะไว้ดนๆพอแล้วจังแห้งคัก เป็นเฮือนครัว แม่ตู้เพิ่นหิวน้ำไปหดผักทางหน้าวันนี้
ถ้าถ้ากูไปมานี่ฉันกู เมื่อวันที่นี่ก็เลย
ผักยัง
บ้านนี่แรงคือ
อืมแต่ยังจะเอามาปลูกบ่
มาปุ๊
อืม
ไปเอามานี่ฉันนี่กู กูโดน
สามสามสี่นาน หดประมาณสองสามคู่ ก็ได้แล้ว
สามทุก ตัวชิปูนี่ผักกา
ได้อยู่ที่เห็ดอันนั้น
เนาะ
ขุด เห็ดแบบนี้แหละนี่ ก้นบล็อก ได้อยู่ แล้วก็หาดินมาใส่ทางหน้าพู
เจ้าหง เจ้าหงที่ดินเจอ
สิงไข่ มาตักเอาน้ำทั้งพี่ หดจนชุ่ม แดดฮ้อนก็ฮ้อน
อืมเอากินบ่
มาใส่อันนี้บ่ ผัก เอาขี้ดิน เอาขี้ดินบนคุดอันต้อนะบ่แม่เฒ่า <laughs> ล่อหนึ่งพ่อบ่จ้ะวะ
บ่เจ้าว่าพ่อ เจ้าก็ช่องร้อยเจ้าก็ผิว
อืมพอดีบ่ซั่นนี่ ผักยังเกาะสิปลูกนะ
ก็กา
อืมผักกาด
กาดได้
อ่ะไปตักเอาขี้ดินก่อนซะ ตักดินมาเรียบร้อยวันนี้ มันอยากเป็นก้อนเนี่ยพอมันแข็ง <laughs> แบบคุดขึ้นมาแล้วก็มันก็เหยียบไปเหยียบมามันก็แข็งดิน แข็งไวเนาะ ปลูกผักกาด จักซองมันเถาปลูกซองหนึ่งบ่
ผู้ชมอยู่
เราเลยคิดว่าเจ้ายังยังบ่ได้เอามาซะดอก
เอามาเอาไปเอามามืออยู่หกตานี่แม่เอา
อืมถือว่าบ่ได้ปลูกจักเทื่อเนาะ
นี่ก็เดืออี นี่ก็เดืออีศูนย์นี่เลย นี่อะไร เดืออีฉันพังหอมนะ
เม็ดน้อยๆเนาะ
มันอ้อได้ อะไรฉันพังหอม
หวานใส่
เอ้ย
เอ้า
มันออกนี่ก็ได้ อืม
เรียกแถวพี่ไม่เท่า
อืม
ยังบ่ได้หวาน
อืมหวานแล้วก็ให้
หวานเลย เจ้าเห็นเม็ดมันนี่
อืม อืมอืม มันจะมาลายโพดนะโพด มันชื่อมิตร มันก็ยาก นางไปรู้คือนั่นโอ้ นั่น เรานี่ละลายที่ไหน
เม็ดน้อยๆนึงเนาะเหียลงแล้วผ่านกะ
เฮ้ยนะนู่นนั่นก็อื้อ
ถ้ามันขึ้นพุ่นแหละจึงได้เอาฝุ่นใส่เนาะแม่เฒ่า
เออ มันขึ้นมือนะ มันใช้ตา
มันแตกมันขึ้นแล้วก็ใส่ฝุ่น มันก็งามแล้วผัก ไก่สิได้กินยอดแล้วพี่น้องเอ้ย งามอีหลี โอ้ทางเฮือนครัวแม่ตู้เพิ่นกะ หลังจากที่เทพื้นแล้วจังว่าเพิ่นกะสิโกเนาะ โกเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยเอาจากคลิปนี้ทางน้องแลสิขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนเด้อถ้าน้องแลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณา โดยจากคลิปนี้ทางน้องแลสิขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี